สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาทำสเปรย์ไล่จิ้งจกตุ๊กแกแบบง่ายๆค่ะ ปลอดภัยไร้สารเคมีค่ะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะก็จะมีกระเทียมกับหอมแดงค่ะ นำกระเทียมกับหอมแดงที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ในถุงแกง ทุบพอบุบๆเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมาค่ะ นำพริกกับกระเทียมใส่ในขวดน้ำเปล่า ที่เราไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ใส่มะนาวเพิ่มลงไปอีกค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมง หรือจะนำมาใช้เลยก็ได้นะคะ ของเราหมักทิ้งไว้ประมาณ ห้า ชั่วโมง ก็จะได้สีออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ แต่ส่วนที่เป็นเนื้ออย่าเพิ่งทิ้งนะคะเพื่อนๆ ส่วนที่เป็นเนื้อเราจะเอาไปวางไว้ใกล้ๆกับถังขยะค่ะ หรือมุมอับที่จิ้งจก หรือ หรือตุ๊กแกชอบมา แต่ของเรา จะมีปัญหาเรื่องจิ้งจก เราจะวางไว้ตรงแถวนี้ค่ะ เราก็จะใช้น้ำที่อยู่ในกระบอกฉีดน้ำที่เราเตรียมไว้ฉีดเลยนะคะ เพื่อนๆ ฉีดพ่นๆตามที่จิ้งจกหรือตุ๊กแกชอบมาฉีดไปเลยค่ะพอเขาได้กลิ่นฉุนๆ เขาก็จะไม่มาอีกเลย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ